ก็ปลูกเรียบร้อยมาแล้วครับ หลังจากเรา เพาะมานะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ อันนี้มาปิดนะครับผม นี่คือมาปิด ปิดลงเลยครับ ปิดครอบไว้ กดแน่นๆครับ ครับ กดแน่นๆปิดด้วยสกอตเทปครับที่ผมบอกสกอตเทปครับ ตัวนี้ ปิดด้วยสกอตเทปครับผม อบไว้ประมาณสักรอดูเขาเติบโตนะครับผมให้เขาปรับตัวอยู่ด้านในนี้ก่อน ครับ วิธีการ แยก ปลาที่เราชำไว้นะครับ ไว้ใน แบบนี้นะครับ ครับผม แล้วก็จะมานี่คือ ครับนี่คือตาเขานะครับ คือทำต้นต่อไปนะครับ ต่อไปนี้พาจะ พาเยี่ยมชมอีกต้นหนึ่งครับว่าเป็นยังไง มาแยกต้นต่อไปนะครับหลังจากเราเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดินปลูกเข้าไปนะครับ ดินจากใหญ่ก็ยังออกนะครับ ดินปลูกเข้าไปนะครับ แยกหน่อนะครับ ครับได้อีกหนึ่งต้นนะครับเนี่ยครับเบบีเบบีครับ จันขาวนะครับเนี่ยครับ จันผ่าตา ตกลงไปเลยระวังมากก็จะตกนะครับ จะช้ำจะทำเบาที่สุดครับการแยกต้นไม้เบบีเบบีนะครับอย่าทำน้องเขาแรง น้องเขายังบอบบางนะครับ ก็ทำถนอมเขาครับ มันจะโตมาได้ขนาดนี้ครับใช้เวลาหลายเดือนอยู่นะครับ ครับเรียบร้อยครับกดดินให้แน่นๆนิดๆครับ ต้นนี้นะครับ หาฝามาปิด ฝามาปิดนะครับ แยกหน่อ ครับก๊อป หลังจากนั้นก็ปิดด้วยกาว เทปครับผมปิดอากาศเข้า ทำเป็นเก็บใส่ก็ได้ครับเก็บคลุมก็ได้ ไม่ให้อากาศออก เก้าครับเอาเอาไว้ก่อน ครับเรียบร้อยอีกหนึ่งต้นนะครับการแยกต้น ตาเสน่ห์จันทน์ขาวนะครับผม ครับแล้วก็เอา ทรายซ้อนมันหน่อย ที่ที่ดินที่เราเตรียมไว้กบข้างๆเขานิดนึงนะครับให้ความให้เขาอยู่ต้นทนทานหน่อยนะครับ เพราะว่าต่อจากนี้เขาจะไม่ได้อยู่ทรายละ เขาจะมาได้หาอาหารเอง ต้นใครต้นมันนะครับแต่นี้เรากบไว้ เรียบร้อยอีกหนึ่งต้นนะครับ แปะด้วย กาวครับ เหมือนเดิม ทำการ แยก เสน่ห์จันทน์ขาว จากการชำมาลง ที่เราพักไว้นะครับ ครับ ก็คง แยกหน่อได้เพียงประมาณนี้แหละครับตอนนี้หน่อพวกนี้ก็ยังจะเล็กเกินไปอยู่ครับที่เราจะแยก ครับอันนี้ยังจะเล็กเกินไปนะครับอันนี้เราเก็บเข้าตู้อบไว้ก่อนนะครับไว้คราวต่อไป เดี๋ยวพนาจะมาทำให้ดูใหม่นะครับอบไว้นะครับ มาก็ไม่เป็นไรครับตู้อบ นี่ครับตู้อบ ไว้ครับ อบไว้เหมือนเดิม เป็นไงบ้างครับ คลิปการ เยี่ยมชมการเพาะเลี้ยง แยกเสน่ห์จันทน์ขาวของพนาเป็นไงบ้างครับ นั่นก็ทำได้นะครับ นี่คือต้นที่ทำการ แยกมาเรียบร้อยลงกระถางพร้อมอบไว้นะครับแต่ยังไม่ได้ลงกระถางครับเราอบไว้ก่อนครับรอต้นเขาโตก็เต็มที่ สักสามสี่ใบครับเราค่อยออกมาอีกที ต้นหนึ่ง ฝาครับฝา ฝาอยู่ไหน ขุดให้มันมันลั่นให้มัน หาไม่ค่อยต้องมีดก็ไม่ค่อยเจอ จากนั้นก็ปิดด้วยผ้าเคปครับ นี่กระถางสุดท้ายแล้วครับเนี่ย หลังจากนั้นก็เอาไปเรียงในตู้อบนะครับ ในที่นี่ผมปิดฝาน้องเกือบทุกต้นแล้วนะครับคงจะไม่ต้องอบ แบบ ควบแน่นอีกต่อไปนะครับแค่จะเรียงเรียงในในกล่องโฟมนะครับนี่ก็เรียงให้ ไล่ปิดเขาให้หมดนะครับ บางคนไม่มั่นใจกลัวจะ หลุดฝาจะหลุดฝาไม่เสมอแล้วก็ ติดตรงข้างๆฝาอีกทีหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ทำมาก็ได้อยู่ ปริมาณอยู่ หก ต้น หกต้นครับโอ้ ได้อยู่หกต้นนะครับ หกต้นเจ็ดต้นครับวันนี้ทำมา ครับคลิปการเยี่ยมชม การแยก ต้นอ่อนของเสน่ห์จันทน์ขาววันนี้หนุ่มนาก็ มีสิ่งเล็กน้อยนำเสนอเพื่อนๆ พอสังเกตแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าต้นแม่เขาเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับผมแป๊บ นี่คือเสน่ห์จันทน์ขาวที่หนุ่มพนาเพาะมาเป็นระยะระยะนะครับอันนี้คือรุ่นแรกครับผม รุ่นแรกจำหน่ายไปเก็บหมดแล้วครับอันนี้ไว้ทำพันธุ์หนึ่งต้นนะครับตัวนี้ครับ นี่ก็สวยสดงดงามครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่สองครับรุ่นแรก ที่ทำนะครับผม รุ่นแรกรุ่นที่สองรุ่นนี่รุ่นแรกครับที่ผ่าตาขายไปเยอะแล้วครับ นี่รุ่นที่สองครับที่ทำในปีนี้ ในส่วนของเสน่ห์จันทน์ขาว นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นเพื่อนเขา จำหน่ายไปแล้วครับต้นนี้นี่ก็อีกต้นหนึ่งเบบีเบบีนี่ลงกระถางดินแล้วนะครับต้นนี้ผ่านการอบมาเรียบร้อยแล้ว ครับคลิปการเยี่ยมชม การแยกต้นเสน่ห์จันทน์ขาวของหนุ่มพนาชาแนลวันนี้ก็คงมีสาระดีๆให้เพื่อนๆได้รับชม กันเพียงเท่านี้นะครับผมนี่คือ ต้นเสน่ห์จันทน์ขาวที่หนุ่มพนาชาแนล ทำการผ่าตาในปีนี้ ทำมาสามรุ่นนะครับใครสนใจยังไงก็ทักทายหนุ่มพนามาได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้หนุ่มพนาก็จะมาสาธิตการ แยก เสน่ห์จันทน์ขาวรุ่นที่สามนะครับผม หลังจากที่เพาะ ผ่าตาออกมาได้ประมาณ นี้ประมาณสามเดือนได้ครับผมต้นเขาก็จะ เริ่มเจริญเติบโตแล้วครับการที่เราปล่อยไว้ใน กระถางเล็กๆด้วยทรายแบบนี้ก็อาหารเขาจะไม่เพียงพอนะครับก็ถึงเวลาที่เราต้องแยกลงมา อบ ในส่วนของต้นไข่ต้นมันนะครับอบแบบนี้นะครับ แบบที่พนาทำนะครับนะครับ อบต้นไข่ต้นมันแล้วครับตอนนี้ครับ เราแยกมาอย่างนี้แหละครับแยกต้นไข่ต้นมันนะครับเพื่อเขาจะได้มีอาหารเพียงพอนะครับ ดินก็ไม่มีอะไรมากนะครับดิน ดินปลูกต้นไม้ทั่วไปครับใส่ค่อนๆกระถางข้างล่างหน่อยนะครับเดี๋ยวต้นเขาเติบโตหลังจากนั้นแล้วก็ปิดครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับปลูกเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาให้แน่น ครับ แล้วก็หาสกอตเทปมาแปะรู ด้านบนให้ครับที่เราต้องอบเอาไว้ก่อนนะครับ ครับแบบนี้แล้วก็ปิดไว้แล้วก็เก็บลงหลังไว้ นะครับผม แบบนี้นะครับที่ทำไว้ แย่เล็กๆเราก็ทำเหมือนกันครับอันนี้ยังไม่ได้ปิดครับ ครับ นี่ขั้นตอนการเมื่อปลูกแล้วนะครับ เราก็มาปิด ปิดกาวเทปนะครับ เทปไม่ให้อากาศเข้าครับแต่เราอบเอาไว้ โดยปลูกลง ครับ มาปิดตรงรูรูที่หลอดน้ำแหย่เข้าไปนะครับปิดให้แน่นนะครับแล้วก็ตัด เราก็จะได้ในรูปนี้นะครับนี่เราปิดแล้วนะครับ ปิดนี่เราจะพาเขาไปเรียงไว้ใน ในกล่องโฟมหรือในที่ไปเรียงเพื่อชำเราอีกทีนะครับนี่คือการ แยก <coughs> ต้นจานขาวออกมา ลงกระถางนะครับผมเดี๋ยวผมจะ สาธิตการ แยกนะครับ คือต้นเสน่ห์จันขาวที่พนาแยกมาแล้วครับ ทีนี้ก็จะแยกต้นนี้ ดู เป็นอย่างนี้ครับ <coughs> ครับวิธีการแยกนะครับ แล้วก็แทะจากต้นเล็กๆเนี่ยมานะครับ แทะเบาๆครับเบาที่สุดนะครับต้นไม้ก็ยังบอบบางอยู่นะครับ ครับแทะออกมา เบาที่สุดนะครับแทะไปช้อนงัด ไปมาอีกหนึ่งหน่อนะครับ มีเบบี ต้นเล็กนะครับนะครับคือต้นเสน่ห์จันขาว พาตามาไว้นะครับแล้วก็มาโยนต้นนี้ แบบนี้ ของเรานะครับ ทำเบามือที่สุดนะครับเพราะต้นไม้เขายังเบบีอยู่ ครับตักดินลงมากบนิดๆครับเพราะตรงนั้นที่เรามาคือเป็นทราย นะครับผม เดี๋ยวเราถ้าได้เวลาเขา สมบูรณ์ดีอีกนิดนึงใบเดินรากเดินแล้วก็นี่ก็มีแต่ละต้นก็มีรากหมดแล้วนะครับ รากก็จะเดินแล้วนะครับ ต้นเสน่ห์จันทร์ขาว พนาเพาะเลี้ยงนะครับ ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นตู้ที่ทำการ เก็บ ต้นเสน่ห์จันทน์ขาวที่เรา แยกไว้นะครับเอามาเลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงน้ำนิดหน่อยนะครับ ให้เขาได้รับความชุ่มชื้นนะครับผม ตู้นี้ไม่ต้องปิดนะครับผมเพราะว่า เราปิดฝาอบของเขาเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ตู้นี้เราจับมาเรียงเรียงไว้นะครับ เรียงไว้ด้านในตู้เนี่ยครับ ไม่ได้มากที่สุดนั่นแหละ ครับนี่เราเรียงไว้ เรียงให้เกือบเต็ม ต้นเสน่ห์จันทน์ขาวที่เราผ่าไว้ มาเรียงไว้ในตู้นี้นะครับ รอเขาเติบโตครับผมนี่คือใส่พอดีเลยป่ะ เราเรียงไว้แบบนี้นะครับ เรียงไว้แบบนี้เลยนะครับผม ไม่ต้องปิดครับนี่คือต้นเสน่ห์จันทน์ขาวที่เราเรียงไว้แล้วก็ เอาไปเก็บในที่ที่เราตีจัดเตรียมไว้นะครับ รอเขาเจริญเติบโตมาเราก็แยกลงกระถางอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือต้นที่ว่าเราแยกมาแล้วนะครับเป็นรุ่นๆนะครับ รุ่นหนึ่งครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่เรียงมาตามนะครับ นี่เราก็เรียงลงมานะครับนี่ คือความส่วนของ ต้นที่ทำการ ผ่าตามาประสบความสำเร็จแต่ละรุ่นนะครับผมนี่คือต้นเสน่ห์จันทน์ขาวของหนุ่มพนาชาแนลนะครับที่ทำการผ่าตามานะครับผมคลิปการเยี่ยมชม เสน่ห์จันทน์ขาวการแยกลงกระถาง อบก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆสงสัยยังไงก็ทักถามหนุ่มพนาชาแนลมาได้นะครับขอบคุณครับ